ไม่ใช่แค่ปลานะคะที่เจริญเติบโตได้ดี ตอนนี้ในคลองนะคะ มีทั้งหอยขม หอยเชอรี่ ตัวจะเล็กๆหน่อยมองเห็นไหมคะ น้ำในคลองก็จะเขียวๆแบบนี้นะคะ ไม่เน่าเสียค่ะ
อาหารเกลี้ยงเลยเนี่ยเราต้องเพิ่มอีก รดน้ำพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราปลูกไว้ริมคลองนี่เราก็ตักน้ำในคลองนี่รด คลองอ่ะมันไปขุดชันไม่ได้ มันต้องขุดให้มัน slope
เกษตรโสภาสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้จุ๋มก็พาทุกท่านมาอยู่กับบรรยากาศของแปลงเกษตรผสมผสานหลังบ้านอีกเช่นเคยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าแปลงเกษตรผสมผสานหลังบ้านแห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ ที่จุ๋มพูดแบบนี้ก็เพราะว่าวันนี้จุ๋มจะมาเล่าถึงประสบการณ์ เพื่อที่อยากจะแชร์ให้กับทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ทราบ ว่าจุดเริ่มต้นนั้น มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาในเรื่องใดบ้าง เพื่อที่จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไอเดียเล็กๆให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เปิดใจ แล้วก็ลงมือทำเกษตรผสมผสานในวันนี้ค่ะ ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะก็คือจุ๋มเนี่ยได้มีการคิดแล้วก็วางแผนไว้ว่า อยากจะมีแปลงผักหลังบ้านนะคะ ที่มีพืชผักที่เราอยากกินแล้วก็สามารถที่จะแบ่งขายได้ ต่อมานะคะจุ๋มก็เริ่มศึกษาหาความรู้ค่ะ เอามาเป็นองค์ประกอบในการวางแผนการทำเกษตร ปัจจัยแรกที่จะต้องมีก็คือแหล่งน้ำค่ะ ซึ่งแหล่งน้ำที่จุ๋มมีเนี่ยก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ ขุดคลองเพื่อที่จะเก็บน้ำ น้ำที่เติมลงไปในคลองไส้ไก่ หลักๆจะเป็นน้ำประปาที่ได้จากบาดาลของหมู่บ้าน ต่อมาก็จะเป็นปัจจัยภายนอกก็คือน้ำฝนค่ะ เมื่อฝนตกมานะคะ เราก็จะมีคลองไว้คอยกักเก็บน้ำ น้ำก่อนที่จะนำไปรดต้นพืช ก็จะถูกปรับสมดุลด้วยปลาที่เราเลี้ยงค่ะ ในขณะที่เราใช้น้ำจากคลองเอามารดต้นพืช เรายังสามารถเติมปุ๋ยชนิดน้ำที่เราทำขึ้นเองอย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว หรือปุ๋ยหมักอื่นๆที่เรามีลงไปได้ค่ะ การที่เรามีปุ๋ยไว้ใช้เองทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกอย่างปุ๋ยเคมีเลยค่ะ และดินที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปลูกพืชได้งาม ดังนั้นก็เลยมองหาปุ๋ยคอกค่ะ เพื่อที่จะเอามาปรุงดินผสมทำให้เขาเกิดความร่วนซุยแล้วก็มีธาตุอาหารที่เหมาะต่อการปลูกพืชผัก ก็เลยทำให้เกิดไอเดียในการเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ เพราะว่าการเลี้ยงไก่ไข่นอกจากจะได้ไข่ไก่แล้ว เรายังได้ปุ๋ยคอกเอาไว้ใส่ต้นพืชแล้วก็ปรุงดินด้วยค่ะ เปรียบเสมือนโรงงานผลิตปุ๋ยเล็กๆเลยนะคะ ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่า เวลาที่เราเนี่ยมี พืชผักใบไม้ใบหญ้าหรือว่าต้นกล้วยเนี่ยเราสามารถเอามาสับเพื่อเป็นอาหารให้ไก่ได้ เวลาไก่กินเข้าไป ไก่ก็จะถ่ายมูลออกมา และนี่แหละค่ะก็เลยถูกเรียกเป็นโรงงานผลิตปุ๋ย การเลี้ยงสัตว์นะคะ ย่อมมีต้นทุนในเรื่องของอาหารมาเกี่ยวข้องค่ะ จุ๋มก็เลยมองหา ปัจจัยที่จะนำมาลดต้นทุนในการทำอาหารสัตว์ อย่างเช่น การปลูกผักชายา การปลูกหญ้าเนเปีย หรือแม้กระทั่งการนำหน่อกล้วย ต้นกล้วยเอามาสับให้กับไก่
ลงมากินอันนี้กันหมดเลย
และพืชผักเหล่านี้เองนะคะ สามารถเลี้ยงได้ทั้งไก่ ทั้งปลา แล้วก็ทั้งหอยเลยค่ะ ไก่ไข่ที่นี่นะคะ เลี้ยงแบบไก่อารมณ์ดีค่ะ ให้เขาได้เดินเล่น จิกกินใบไม้ใบหญ้า คุ้ยเขี่ยพื้นดินหามดหาแมลง ทำให้เขาอารมณ์ดีแล้วก็ออกไข่
ดีจังเลยดีจังเลยเดีย
ให้เรากินอย่างมีคุณภาพค่ะ การทำเกษตรทำให้เราเนี่ยมีปัจจัยทางด้านอาหารที่ยั่งยืน และนอกจากนี้นะคะ ยังช่วยให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะอย่างเมื่อก่อนนี้นะคะ ที่จุ๋มเริ่มทำเกษตรใหม่ๆเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยเลยค่ะ โดยเฉพาะคนในครอบครัว แต่พอแปลงเกษตรเริ่มเป็นรูปเป็นร่างทำให้พ่อและแม่เนี่ยเข้ามาช่วยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะแม่นะคะ ที่เป็นคนคัดค้านการเลี้ยงไก่ตั้งแต่เริ่มแรก ตอนนี้กลายมาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ แล้วก็เป็นคนที่ขับเคลื่อนการทำเกษตรของจุ๋มในวันนี้ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการทำเกษตรในวันนั้นทำให้จุ๋มมีวันนี้ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น หลังบ้านแห่งนี้ทำให้ครอบครัวของเราหันหน้ามาคุยกันมากยิ่งขึ้น มีความอบอุ่น แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ หลายคนนะคะถามเข้ามาถึงการทำคลองไส้ไก่ เพราะว่าอยากจะได้ไอเดียแล้วก็อยากจะเอาไปเป็นแนวทางในการทำเกษตรของหลายๆท่าน อยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าจุดเริ่มต้นของคลองไส้ไก่ตรงนี้นะคะ คือจุ๋มอยากจะมีแหล่งน้ำเอาไว้หล่อเลี้ยงต้นพืช หลักๆเลยพืชผลที่ปลูกก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ยิ่งเรามีคลองไส้ไก่แบบนี้ กล้วยของเราก็จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ นอกจากเราจะมีคลองแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มีเลยก็คือการเลี้ยงปลา ปลาที่เลี้ยงในคลองไส้ไก่ตอนนี้ ที่จุ๋มประสบความสำเร็จเลยก็คือปลาทับทิมค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ ออกลูกออกหลานเต็มคลองเลยค่ะ เมื่อก่อนคลองไส้ไก่ตรงนี้นะคะ จะปูเป็นพลาสติกสีดำค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ จุ๋มไม่มีฝีมือในการปูบ่อพลาสติกก็เลยต้องเอาออกค่ะ เพราะว่าเจอปัญหาหลายอย่างนะคะ ขอบบ่อไม่สม่ำเสมอทำให้ผ้าใบเนี่ยเลยเหนือขึ้นมา เจอกับแสงแดดในตอนกลางวัน มันก็ผุพังไปตามกาลเวลา ช่วงแรกๆที่เอาปลามาเลี้ยงนะคะ ก็จะเจอปัญหาค่ะ ปลาเนี่ยน็อกน้ำตายง่ายมากเลย เพราะว่าในตอนกลางวันแสงแดดจัดบวกกับบ่อพลาสติกของเราเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำอมความร้อนค่ะ มีความร้อน ปลาก็สามารถน็อกน้ำตายได้ง่ายมาก อีกปัญหาหนึ่งก็คือน้ำเน่าเสียง่ายมากเลยค่ะ จำเป็นจะต้องมีระบบบำบัดน้ำ อันนี้อยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้าใครปูเป็นพลาสติกจำเป็นจะต้องมีระบบน้ำที่เติมออกซิเจนตลอดเวลาค่ะ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก แต่ว่าหลังจากที่เอาพลาสติกออกไปแล้วนะคะ คลองไส้ไก่ของจุ๋มสามารถเก็บน้ำได้ค่ะ เพราะว่าดินหลังบ้านตรงนี้เป็นดินเหนียว พอเราเลี้ยงปลาในบ่อดินแบบนี้ปลาของเราก็เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็แข็งแรง โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะคะ ออกลูกออกหลานเต็มคลองไปหมดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ปลานะคะ ที่เจริญเติบโตได้ดี ตอนนี้ในคลองนะคะ มีทั้งหอยขม หอยเชอรี่ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ มีปูด้วยค่ะ เกิดเป็นระบบนิเวศที่พึ่งพาอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีแหล่งน้ำเพื่อกักเก็บน้ำ มีน้ำไว้ใช้เพื่อรดพืชผัก มีปลาช่วยบำบัดน้ำ มีปู มีหอย ทำให้เกิดเป็นแหล่งอาหารที่ยั่งยืนในอนาคต ดีเลยใช่ไหมล่ะคะ กล้วย พืชชนิดแรกที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ปลูกนะคะ และหลายๆคนนะคะถามเข้ามาว่า จุ๋มดูแลต้นกล้วยอย่างไร นี่เลยค่ะ ดูแลแบบนี้เลยค่ะ ดูจริงๆ ดูแบบว่าไม่ทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าพ่อบอกว่า เดี๋ยวพ่อดูแลให้ ตอนนี้นะคะ พ่อขุดหน่อกล้วยค่ะ เป็นการดูแลกล้วยในรูปแบบโบราณ เพื่อที่จะเอาผลผลิตของกล้วยค่ะ กล้วยต้นนี้นะคะ เป็นกล้วยปลูกใหม่ ซึ่งจุ๋มปลูกข้างๆกับคลองไส้ไก่เลยค่ะ
เลี้ยงน้ำเลี้ยงแล้วลูกมันก็ไม่โต
เราขุดถึงโคนนี่ทำไมต้องขุดขนาดเนี้ย
ถ้าเราไม่ขุดถึงขนาดนี้มันก็ออก 2-3 วันมันก็โป่งใหม่แล้ว
อันนี้ก็ต้องออกด้วย
ออกหมด ไม่ให้มีเลยแหละ ให้มีแค่สองต้นนะถ้ามันพอ แล้วคราวนี้ก็
แล้วเราจะรู้ยังไงว่า อันไหนเป็นหน่อแรกที่ออกมาจากต้นแม่มันอะ
มันก็ต้นใหญ่กว่าเขาเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
เอาไว้ต้นเดียวพอ แล้วทีนี้ก็ต้องคอยดูหน่อเรื่อย ว่าหน่อมันโป่งแล้ว เราก็รีบจิ้มมาออก ถ้าเราไม่เอาออก ลูกมันก็ไม่ใหญ่ จะไปตัดหน่อเอามีดฟันฟันไม่ได้ ต้องขุดออกเลย ขุดออกแล้วก็เอาไป ถ้าขุดได้ก็เอาไปปลูกได้ก็เอาไป ถ้าไม่งั้นมันกล้วยมันก็ไม่มีคุณภาพ ราคาก็จะไม่ดี ถ้าเราทำอย่างนี้เรา เครือหนึ่งมันจะ 10 กว่าหวี 15 หวี 17 หวี ต้นยิ่งใหญ่ก็ยิ่ง
อันนี้ทำอะไร
เยอะ
นี่ทำอะไร
ก็ขุดออกแล้วก็เหยียบที่ดินมันแน่น กันไม่ให้โคนมัน เดี๋ยวโคนมันจะหลุด
อันนี้พ่อคิดว่ามันจะโผล่หรือยัง
เนี่ยนะ
ใช่
โอ้ย ประมาณเดือนหน้าไปปลายเดือนก็น่าจะออกปลีแล้ว
อ๋อ
สิงหาไปปลายเดือนเลย ก็คอยดูช่วงมันออกปลีออกเครือ เราก็ออกลูกก็ค่อยดูกันว่ามันลูกมันจะใหญ่จริงไหม คอยดูตรงนั้น นี่ตะขาบตัวหนึ่ง ขุดเงากล้วย
ช่วงที่พ่อขุดหน่อกล้วยนี้นะคะ จุ๋มถ่ายไว้เมื่อตอน กลางเดือนกรกฎาคมค่ะ พอเริ่มเข้าสู่กลางเดือนสิงหาคมไม่นานนะคะ กล้วยก็ออกปลีค่ะ ติดหวีติดผลแล้วนะคะ หลายคนถามเข้ามานะคะว่า ปลูกกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์อะไร จุ๋มเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ รู้แค่ว่ามีญาติๆให้มาจากปทุมธานีค่ะ ใครพอจะทราบสายพันธุ์กล้วยชนิดนี้สามารถคอมเมนต์มาบอกจุ๋มได้นะคะ เพราะว่าจุ๋มเองเนี่ยก็ลืมถามคนที่ให้มาเหมือนกันค่ะ รู้แค่ว่าพอเวลาเราดูแลแบบนี้ค่ะ ผลผลิตที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เครือใหญ่ แล้วก็ติดหวีเยอะมากๆเลยค่ะ ดูจากผลผลิตที่เคยได้สิคะ ใหญ่ไหมคะ เครือใหญ่แล้วก็ให้หวีเยอะมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็น กล้วยชุดใหม่นะคะที่ทยอยออกมาค่ะ กล้วยชุดนี้จะไม่ค่อยได้ดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยเก่าที่เป็นหน่อเก่า ขึ้นมา แล้วก็ไม่ได้ตัดแต่งหน่อนะคะ ก็จะมีเพียงการตัดแต่งใบบ้างบางส่วนค่ะ เพราะว่าเริ่มที่จะตกเครือให้หวีแล้ว เวลาที่มีกล้วยเยอะๆแบบนี้นะคะ แม่ก็มักที่จะนำไปแปรรูปค่ะ เป็นกล้วยฉาบเอาไปขายหน้าบ้าน ตอนนี้นะคะ แม่ก็กำลังรื้อหญ้าเนเปียค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้หญ้าเนเปียเนี่ยจะ ขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้เอาไปให้ไก่ พอเราไม่เอาไปเลี้ยงสัตว์เขาก็จะเริ่มแก่นะคะ หญ้าเนเปียเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะคะ เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ค่ะ อย่างเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยงปลา ในนี้จุ๋มก็จะเอาไว้เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงหอย แล้วก็ปลาด้วยนะคะ แต่ว่าเวลามันแก่ๆแบบนี้นะคะ ไก่จะไม่ชอบกิน มีเยอะๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำปุ๋ยหมักกันค่ะ ไข่ไก่ของเรานะคะ เป็นผลผลิตที่เราได้จาก โรงงานปุ๋ยเล็กๆแห่งนี้ค่ะ ไก่ชุดนี้จุ๋มเลี้ยงมา2ปีแล้วนะคะ 2ปีกว่า แต่ว่ายังคงให้ไข่ อยู่เรื่อยๆค่ะ จำนวนไก่ตอนนี้เหลืออยู่ 10 ตัวนะคะ จะได้ไข่ประมาณ 5 ฟองเป็นอย่างต่ำค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ บางวันได้เยอะก็จะได้ 7 ฟองถึง 8 ฟอง ไข่ไก่ก็จะลูกไม่ใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบกึ่งอินทรีย์นะคะ เพราะว่าเราจะเลี้ยงด้วยพืชผักที่อยู่ในสวนบ้าง แล้วก็เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปบ้างค่ะ เวลาที่เราตัดแต่งกิ่งไม้ใบหญ้าหรือแม้กระทั่งต้นกล้วยที่เราตัดเครือแล้วนะคะ เราสามารถนำเอามาสับเพื่อกองเป็นปุ๋ยหมักได้ค่ะ
ไปกับต้นมัน
ก็แอบใช้แรงงานแม่นิดนึงค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ จริงๆแม่เต็มใจที่จะเข้ามาช่วยทำนะคะ เพราะว่าสังเกตเห็นเลยนะคะว่าแม่เนี่ยเขาเพลินมากๆเลยค่ะกับการทำเกษตรแบบนี้ เหมือนทำให้เขาเนี่ยได้ย้อนอดีตไปในสมัยก่อนที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพาทำค่ะ ปุ๋ยหมักที่เรากำลังจะทำในวันนี้นะคะ ในระยะยาวนะคะ เวลาที่เขาย่อยสลายเขาก็จะกลายเป็นดินในอนาคต เราก็สามารถนำปุ๋ยหมักกองนี้นี่เองค่ะ เอามาผสมกับดินปลูกพืชได้ เป็นการหมุนเวียน เป็นการสร้างวงจรของการทำเกษตรผสมผสานค่ะ ท่าทางตอนนี้แม่เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ แม่ทำเราถ่าย ขอโทษด้วยนะแม่ เดี๋ยวเรามาดูการดูแลกล้วยของพ่อกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยเริ่มที่จะสุดเครือแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราดูยังไงว่ามันสุด แล้วเราจะต้องทำอย่างไรต่อนะคะ แวะมาดูปลาแป๊บหนึ่งนะคะ ปลาทับทิมของเรานะคะ มีหลายรุ่นมากๆเลย และอย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่าเขาเริ่มที่จะขยายพันธุ์อย่างตอนนี้เริ่มที่จะออกลูกแล้วนะคะ คอกนี้มาอยู่ตรงมุมคลองตรงนี้เลยค่ะ ปลอดภัยนะคะ อยู่ข้างๆกอเตยค่ะ ตัวจะเล็กๆหน่อยมองเห็นไหมคะ มีหลายคอกเลยนะคะ ลูกปลาทับทิม หอยขมก็มีค่ะ หอยเชอรี่ก็มีเยอะเช่นกัน น้ำในคลองก็จะเขียวๆแบบนี้นะคะ ไม่เน่าเสียค่ะ ในส่วนของการตัดแต่งปลีกล้วยนะคะ ทางด้านของพ่อก็ทำการ
ได้เวลาตัดปีแล้ว
ตัดปลีกล้วยที่มันสุดเครือแล้วค่ะ
เราดูยังไงว่าเราจะตัดปี
ดูดิดูมันสุดแล้วมันไม่มีลูกออกแล้ว เราก็จะตัดให้มันออกมาจากลูก หวีตีนเต่ามันน่ะสัก หนึ่งฝ่ามือแล้วเราดึงออกว่ามันจะได้ไม่ถูกลูกมัน แล้วก็ขนาดนี้เราก็ดึงเลย
ร่วงไปที่คลองไส้ไก่เลยนะคะ ปลาทับทิมก็จะตกใจนิดนึงค่ะ
ทีนี้ก็ปลายสิงหาวันนี้วันที่28แล้ว ทีนี้เราตัด ปีแล้วเราก็มาดูแต่งหน่อ ตัดหน่อทิ้งให้หมด ไว้ไม่ให้มันขึ้น ลูกมันจะได้โต นี่มันต้นมันไม่งามเท่าไหร่ไม่ใหญ่เท่าไหร่มันจะมีอยู่แค่ประมาณ10 หวี
อืม
หวีตัดได้ตลอดว่าแต่มันสุดเราดูว่ามันห่างจาก ตรงลูกมันมากับหัวปีห่างกันประมาณฝ่ามือหนึ่งหรือคืบมือหนึ่งนี่ก็เราก็ตัดได้แล้วถ้าไม่ตัดปีลูกมันจะไม่โตไม่โตแล้วมันก็ แบบมันยังไงล่ะมันธรรมชาติมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเขาก็ตัดปีกันทั้งนั้นอีกปีนึงเราต้องตัดแล้ว รู้สึกว่ามันอ้วนขึ้นปลาเนี่ยมัน ให้อาหารมันเป็นเวลา แล้วก็ให้ทีคราวละดูว่า ให้มันอิ่ม สังเกตดูว่า ถ้ามันเหลือลอยอยู่บ้างเม็ด 2-3 เม็ดนะก็แสดงว่ามันอิ่ม ถ้าเกิด อาหารเกลี้ยงเลยเนี่ยเราต้องเพิ่มอีก เพิ่มให้กิน ให้มันอิ่มให้เขาอิ่ม ถ้าเกิดว่าเต็มขันเนี่ยให้มันไปแล้วมันกินไม่หมดอ่ะเราก็ลดลง ลดปริมาณลง แต่ถ้าเกิดว่าให้มันกินหมด เกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยเนี่ยเราก็ ต้องเพิ่มปริมาณขึ้นอีกนิดนึง เพื่อดูว่าให้เขาอิ่ม ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ โตช้า
อันนี้ปลาพ่อปลาเราหนาแน่นเกินไปไหม
นี่ยังไม่ถึงขนาดหนาแน่นเกิน
มันออกลูกอีกแล้วนะ
ออกลูกอีกเดี๋ยวเราก็จะทยอยจับ ทำอาหารแล้วทีนี้พวกรุ่นใหญ่ๆ จะจับทำอาหารกินไปเรื่อยๆแบบไม่ จะใช้ตะข่ายวางตะข่าย ดักเอาแต่พวกตัวใหญ่
อืม
พวกตัวเล็กมันก็รอดไป เราก็จะจับแต่ตัวใหญ่
พ่อว่าอย่างนี้มันดีไหมเราเป็นคลองเล็กๆแบบเนี้ย
อันนี้มันคลองอย่างนี้เนี่ยมันดี
มันดีไง
คือมันดีตรงที่ว่าน้ำเนี่ย มันดีตรงที่มันมีน้ำแล้วอานิสงส์ที่เราได้อะพืชผักเราปลูกไว้บนเลาะริมคลองเนี่ย เราก็จะต้องไม่ค่อยได้รดน้ำ
อืม
แล้วเนี่ยมัน
กล้วยเราก็ไม่ได้ลดเนาะตรงนั้นนะเนาะ
กล้วยเราก็ไม่รดน้ำพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราปลูกไว้ริมคลองนี่เราก็ตักน้ำในคลองนี่รด มันก็เป็นประโยชน์ น้ำที่เราปล่อยออกมาใส่ในคลองเนี่ยมันเป็นน้ำประปาเป็นน้ำ ไอ
บาดาลเนี่ย
เป็นน้ำบาดาลแต่ทีเนี้ยเมื่อเราเอามาลงคลองเนี่ยมันก็จะถูกบำบัดโดยธรรมชาติเพราะว่ามาใส่ดินเป็นบ่อดินแล้วคนนี้ มันแช่อยู่แล้ว ปลาเรามีอยู่ในนี้ ปลาก็จะถ่ายมูลลง น้ำ ก็จะ ลด พืช งาม
พ่อดูริมตลิ่งดิมันซุดๆอะเป็นเพราะอะไร แต่ก่อนที่เราขุดอะคลองมันเล็กกว่านี้นะแต่พอเราแบบเอาพลาสติกออกอะเหมือนคลองมันซุดละ
ของมันซุดซิมโดนน้ำบ่อยแล้วก็นี่มันมีปูบ้างมีหอยบ้าง แล้วก็นี่ปลามันก็วิ่งว่ายเลาะท้ายฝั่งแล้วดินมันก็จะพังลง
อืม อันนี้เป็นข้อเสียไหมข้อเสียเนาะ
มันก็เป็นข้อเสียอยู่บ้างแต่ว่าเมื่อเขาขยาย คลองอ่ะมันไปขุดชันไม่ได้ มันต้องขุดให้มัน
อืมอืม
slope
เออใช่ใช่เพราะว่าตอนที่เราขุดแรกๆอะเราขุดแบบชันเลย
มันขุดชันแล้วมันก็มันไม่ slope มันก็จะพังนี่แหละ
อืม แต่ถ้าแบบมันดินมันพังอย่างนี้เราปล่อยมันเลยเนาะ
เกิดว่าขุด slope แล้วมันจะ มันปล่อยมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็หยุดแล้วมันไม่พังแล้ว
เพราะว่าเหมือนมันพังได้ขนาดมันแล้วมันก็จะหยุด
มันพังไอ้จุด slope มัน slope โดยธรรมชาติที่ว่ามันพังลงอ่ะ
เออจริงมัน slope ด้วยธรรมชาติเลยนะ
เราไม่ได้ทำมันอ่ะเราไม่ได้ทำ slope อ่ะถ้าเราทำ slope มันก็จะไม่พัง
สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าการทำเกษตรนั้นอาจจะดูเหมือนไกลตัวนะคะ แต่สุดท้ายมันคือเรื่องใกล้ตัวค่ะที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา สมัยก่อนเนี่ยเขาทำกันมาอย่างไร ให้เราลองนึกย้อนกลับไปในอดีตดูค่ะ แล้วเรานำมาปรับใช้ให้เข้ากับปัจจุบัน พาพ่อพาแม่ทำนะคะ ทำให้เขาได้ย้อนวัยกลับไป ในสมัยก่อน แล้วก็นำความรู้ที่ได้จากพวกท่านนี่แหละค่ะ เอามาปรับใช้ เพราะบางอย่างนะคะ เราก็ไม่ได้ รู้ซะทั้งหมด เราจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้รู้ที่เขาเคยทำมาในอดีต พอเราทำเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เราก็จะมองเห็นเองค่ะว่า สิ่งที่เราได้ลงมือทำนั้น มัน มีประโยชน์แล้วมันก็มีคุณค่ามากๆ อย่างตอนนี้นะคะ ครอบครัวของเราอบอุ่นมากยิ่งขึ้น เรามีแหล่งอาหารไว้ทานเองในบ้าน อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ เราอาจจะมีผักไว้ขาย หรือว่ามีปลาเอาไว้จำหน่ายให้กับเพื่อนบ้านของเรา สิ่งที่อาจจะได้มาในอนาคตก็คงหนีไม่พ้นความสุขแล้วก็รอยยิ้มค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้เกษตรโสภา สวัสดีค่ะ